เหมือนเสียงอะไร โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยอมแล้วยอมแล้ว โอ้โห ไปก็ได้ สวัสดีทุกท่านนะครับและอีกหลายท่านที่ไม่ดูนะครับนี่มาอยู่เกม Minecraft อ่าเซิร์ฟเวอร์ หนึ่งจุดหกจุดสอง อ่ามันอยู่แค่นี้แหละ เป็นเซิร์ฟเวอร์เพิ่งเปิดใหม่นะครับผมอยู่ใน rank ใน rank วี ไอ พี อ่าผมวันนี้ผมอยู่กับใครครับ
อ่าอยู่กับแบงค์ครับแบงค์ตันนะครับฮอลิเดย์ครับผม
ครับ น่าจะน่าจะสถานที่นะครับเป็นร้านเกมนะครับ
ครับผม ครับผมร้านใครไม่รู้ครับ
ใช่ครับแต่ผมจะใจมันรักอ่ะใจมันรักอ่ะ
อันนี้เขาเรียกว่าเกมอะไรนะครับ
เกม Minecraft ครับ
อ่านะครับ
อ่าวันนี้ทำอะไรครับ
ถ้าตกใจนี่ใครครับ
ไม่รู้ครับ
เดินไปถามเขาเลยครับ
ไม่ดีกว่าครับ <laughs> เดี๋ยวเขาหันมาตับเอา ครับ
ในนี้เขาตีกันได้ใช่ไหมครับ
ไม่ได้ครับสปาว
ไม่ได้
พูดมากไอสัตว์
ขอไปที่เสียงดังครับเมื่อกี้ครับแต่เมื่อกี้มันมีเพื่อนมากวนครับอ่าผมอยู่ในระดับแรง แรง วี ไอ พี อ่าอยู่ในระดับ วี ไอ พี อ่าเห็นไหมเนี่ย ถ้าจะมาเล่นเดี๋ยวผมทิ้งเซิร์ฟเวอร์ไปข้างล่าง เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
นั่นอะไรครับ
บ้านครับ
ไม่ใช่ครับ
ใช่ครับใช่มันคือบ้าน
ไม่ครับผมไม่ได้ถามนั่นครับ นั่นอะไรครับ
นั่นแก่ครับ
แกะนะครับแกะภาษาอังกฤษแปลว่า
ครับ แบะ
แบะแบะที่
เออพี่แบงค์ครับ
ครับ
วันนี้เราจะมาทำอะไรกันดีครับ
ไม่รู้ครับ
แต่เหมือนจะ
เป็นเหี้ยอะไรเนี่ย
อ่า มาสร้างบ้านเสร็จแล้วครับ
ไม่ไม่ไม่ปิดปิดไว้หน่อยนะครับ
ไหนครับ
ขึ้นไปดูครับ บิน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  นะครับ
ปิดตรงไหนครับอ๋อตรงนี้ไม่ต้องปิดก็ได้ครับเดี๋ยวผม อาจจะทำสองชั้นไม่ก็ได้
โชว์เก๋าโชว์เหนือ
ใช่ครับโชว์เก่าโชว์โชว์เงินไม่ใช่ โอเค
ทำไมต้องเคครับ
ไม่รู้ครับ
ในบ้านขาดอะไรครับผม
ในบ้านมันขาดหลายอย่างเลยครับเดี๋ยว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 ผมไปตัดตรงนี้มานะครับ มาตกแต่งเสริมเพิ่มเพิ่มเพิ่มเติมมาเดี๋ยวเพิ่มไปนะ
ที่สปาไม่มีไม้ให้กดเหรอครับ
ไม่มีครับ
เซิร์ฟเพิ่งเปิดนะครับ
ใช่ครับแต่เพิ่งเปิดยังอะไรยังไม่ค่อยแน่นอนครับ อ่า ผมไม่อยากไปไหนทับ home slash home กลับ
วันนี้วันดีปีใหม่ท้องฟ้าแจ่มใสมาลัยสุขสันต์
ใช่
ปีใหม่กันเพราะวันปีใหม่ส่งใจเราคนไทยด้วยกัน
ร้องเพลงพี่แบงค์ร้องเพลงอะไรครับ
ไม่รู้ครับ
เอา
เห็นเพื่อนในห้องร้องเลยร้องตาม
อ๋อ นึกว่าจะอะไร
เห็นมันอารมณ์ดีทั้งวันนะครับช่วงเช้านี่อารมณ์ไม่ค่อยดีนะครับ
ทำไมครับ
บ่นว่าของขาดครับผม ตอนบ่ายมานี่ตาหวานครับผม
อ๋อ
คุยกับใครก็อารมณ์เสียครับ
อันตรายครับทำแบบนี้อันตราย
ช่วงครับ
ใช่ครับเขาเรียกว่าคนอันตรายครับ ใช่ไหม
เวลาคุยกับเขาต้องคุยด้วยความมีเหตุผลครับ
อ๋อเป็นคนมีเหตุผลว่างั้น
ครับผม
อ๋อ ถึงว่าเป็นคนแบบ อะไรเลวร้าย โอเค
เอาไม้มาเพื่ออะไรครับ
ไหนครับ
ไอ้กิ่งไม้ครับอะไรครับใช้ไม้
เขามาตกแต่งไว้ สำหรับ Minecraft Server นี้ก็กราบขอบคุณด้วยนะครับ ถ้ายังไงก็ติดตามกด Subscribe หรือเม้นอะไรไว้ก็ได้ครับ ถ้าชอบให้กดไลค์หรือกดแชร์อะไรก็ได้ครับ อ่าโอเคต่อพันนี้ก็ขอบคุณครับ